วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกา สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปยังบริเวณลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา ทอดพระเนตรรำบวงสรวงท้าวสุรนารี ในงานพิธีบวงสรวงและรำสดุดีท้าวสุรนารีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในการนี้ทรงวางพานบายศรีและพระราชทานผ้าสบายแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา เพื่อเชิญขึ้นห่มอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี และพระราชทานผ้าสบายแก่นายอำเภอ เพื่อนำไปเปลี่ยนในอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีประจำอำเภอทั้ง สามสิบสอง อำเภอของจังหวัดนครราชสีมา โอกาสนี้ทอดพระเนตรการรำบวงสรวงสดุดีท้าวสุรนารีของสตรีชาวโคราชจำนวน สี่พันสี่ร้อยสิบเจ็ด คน ในรูปแบบนาฏศิลป์ไทยมาตรฐาน และท่ารำแบบศิลปะพื้นบ้านโคราช สะท้อนให้เห็นถึงการร่วมแรงร่วมใจของสตรีจากทุกอำเภอ พิธีบวงสรวงท้าวสุรนารีนี้จัดขึ้นเพื่อรำลึกถึงวีรกรรมอันกล้าหาญของท้าวสุรนารีหรือคุณย่าโม ผู้เป็นศูนย์รวมใจของชาวนครราชสีมา และรวบรวมคนไทยหลายร้อยคนสู้รบกอบกู้เมืองนครราชสีมาจากผู้ลุกราน ด้วยความเสียสละเพื่อประเทศชาติจนได้รับชัยชนะ เมื่อความทรงทราบใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมสถาปนาคุณหญิงโม ให้ดำรงฐานันดรศักดิ์เป็นท้าวสุรนารี เมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ และพระราชทานเครื่องยศทองคำประดับเกียรติเป็นบำเหน็จแห่งคุณงามความดี ชาวนครราชสีมาจึงร่วมใจกันสร้างอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีขึ้นบริเวณหน้าประตูชุมพลจังหวัดนครราชสีมา แล้วนำอัฐิของท้าวสุรนารีมาบรรจุไว้ สร้างเสร็จเมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด และจัดงานบวงสรวงเป็นประจำทุกปีจนถึงปัจจุบัน